สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านด้วยนะครับ คนเกษตรครับผม วันนี้ก็ จะพาเพื่อนๆที่กำลังจะปลูกอินทผลัมที่เพาะจากเมล็ดนะครับ วันนี้จะมาดูกันว่า เราจะสามารถ เพาะอินทผลัมที่เราซื้อมากิน ที่เพาะจากเมล็ดเนี่ย จะทำให้มันเป็นตัวผู้แล้วก็เป็นตัวเมีย ได้อย่างไรนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ ผมก็อาจจะไม่ชัวร์ 100% นะครับ แต่ผมได้ทำมาแล้วก็คือเป็นตัวผู้แล้วก็เป็นตัวเมีย อย่างที่ผมทำนะครับ ก็ปลูกไว้ทั้งหมด 10 ต้นนะครับ 10 ต้น แต่ก็ขุดให้เพื่อนไป 4 ต้นก็เหลือ 6 ต้น เป็นอินทผลัมที่ปลูกมา 2 ปีนะครับ ปลูกปีแรกก็จะติดจันทร์สองต้นนะครับ ก็เป็นทั้งตัวผู้แล้วก็ตัวเมีย แล้วก็เป็นการผสมกันนะครับ ก็คือนำเกสรมาผสม ก็ได้รสชาติที่ดีนะครับ ต้นปีที่แล้วนะครับ ส่วนต้นนี้นะครับเป็นการออกดอกก็คือแทงจั่นปีแรกนะครับ หลังจากปลูกมา 2 ปีนะครับ ปีนี้ได้ 2 ต้นนะครับ ได้อีก 2 ต้น ส่วน ที่มันออกปีที่แล้วเนี่ย ปีนี้ไม่แทงจั่นนะครับ กลับกลายเป็นว่าแทงจั่นต้นใหม่ 2 ต้นนะครับ มาดูกันนะครับ นี่ครับต้นนี้นะครับ ก็สูงนะครับเนี่ย2 ปีนะครับ เพาะจากเมล็ดนะครับ เป็นอินทผลัมสายพันธุ์บายฮีเหลืองนะครับ <laughs> ผมซื้อมากินก็นำมาเพาะแล้วก็ปลูกไว้ ก็เป็นการปลูกไว้ประดับสวนนะครับ ก็ไม่ได้ไป คิดอะไรมากมายนะครับ นี่ครับ ตอนที่เรา เพาะนะครับ ตอนที่เราเพาะ พอมันโตขึ้นมานะครับ เราเพาะปลูกที่ในถุงชำนะครับ พอมันโตขึ้นมา ต้นขนาด 1 ฟุตนะครับ ประมาณ 20 เซนเนี่ยถึง 1 ฟุตเนี่ยนะครับ ผมได้ตัดนะครับ ก็คือตัดเมล็ดที่อยู่ตรงโคนต้นนะครับ เมล็ดพันธุ์นะครับ ที่เราเสียบเนี่ยนะครับ พอมันโตขึ้นมานะครับ ประมาณ 10 ถึง 20 เซนเนี่ยนะครับ ผมตัดออกนะครับ ต้นไหนที่ตัดมันจะเป็นตัวเมียนะครับ มันจะเป็นตัวเมียก็คือผมได้ ทำที่หมายไว้อยู่นะครับ อันนี้ต้นแรกมันจำง่ายนะครับอีกต้นหนึ่งค่อยไปดูนะครับ อีกต้นหนึ่งเป็นตัวผู้นะครับ อันนี้ครับ ผมก็ได้นำเกสรตัวผู้ มา ผสมให้นะครับ แต่เขาแทงจั่นไม่พร้อมกันนะครับ ต้นนี้เป็นตัวเมีย แทงก่อนต้นที่เป็นตัวผู้นะครับ ส่วนต้นที่เป็นตัวผู้ จะบานทีหลัง ต้นนี้บานก่อนประมาณ3วันนะครับมันจะบานก่อนนะครับดอกจะบาน ผมก็ไม่มั่นใจนะครับ ว่ามันจะสมบูรณ์หรือเปล่านะครับลูกเขาเนี่ยนะครับเนี่ย คงคิดว่าจะไม่สมบูรณ์นะครับนี่มันจะเป็นเรียวๆนะครับ มันก็จะมีลูกโตบ้างแต่ลูกมันจะไม่ได้รูปได้ทรงนะครับนี่ครับ ปีที่แล้วมันบานพร้อมกันนะครับ ผมก็ได้ผสมเกสร แล้วลูกก็สมบูรณ์เยอะเลยนะครับปีที่แล้วมีคลิปทำอยู่นะครับ ปีนี้ผมก็คิดว่าจะไม่สมบูรณ์นะครับนี่ ก็นำดอกที่เป็นเกสรตัวผู้เนี่ยที่บานทีหลังนะครับประมาณ 2-3 วันเนี่ยนะครับ3วัน มาผสมนะครับ มันอาจจะไม่ได้นะครับอาจจะไม่ได้ นี่ครับ มันจะเป็นลูกที่เรียวๆแบบนี้นะครับ เนี่ยก็ปลูกดูความสวยงามนะครับแล้วก็เป็นที่บังลมให้กับทุเรียนนะครับเพราะว่าผมถอนออก4ต้น เป็นการปลูกทุเรียนนะครับปลูกทุเรียน นี่ครับ มันก็สวยนะครับ ดูเพลินๆนะครับเพื่อนๆนี่ครับ ที่ผมไม่ได้ นำเกสร ไปซื้อเกสรมาจากที่อื่นเนี่ยเพราะว่า ก็ปลูก รอนะครับรอว่ามันจะออกจันทร์ไหมนะครับต้นอื่น นี่ครับ เดี๋ยวไปดูต้นตัวผู้นะครับต้นตัวผู้ ไปดูกันเลยนะครับ ส่วนต้นนี้นะครับต้นนี้ก็ต้นโต แต่ยังไม่มีการแทงจั่นนะครับ เนี่ย2 ปีนะครับต้นนี้ ไม่แทงเลยนะครับต้นโตกว่าเพื่อนนะครับต้นนี้เนี่ยสูงเลยครับ2 ปีนะครับ ส่วนต้นนี้ก็ยังไม่แทงนะครับ นี่มีอยู่2ต้นนะครับ ที่ไม่มีการแทงจั่นนะครับ ต้นนี้ก็โดน ด้วงนะครับ <laughs> ด้วงเจาะ ตรงนั้นนะครับยอดกุด แต่ก็ได้ใช้ยานะครับใช้ยามาโรยนะครับมันก็ขึ้นมาใหม่นะครับ อันนี้ครับ ต้นที่มันแทงจั่นนะครับ นี่ อันนี้เป็นต้นตัวผู้นะครับ นี่ครับ ต้นนี้ แทงจั่นปีแรกหลังจากปลูกมา2 ปี นี่ครับจั่นนะครับ ที่ผมตัดไปนะครับ เนี่ย ที่ผมตัดไป ผสม ให้กับต้นที่แล้วนะครับนี่ครับ ตัดตรงนี้นะครับ แทงช้ากว่านะครับ ดอกเขาจะบานช้ากว่าประมาณ3 วัน นะครับ ไปผสมมันก็ อาจจะไม่ได้นะครับก็คือไม่ได้นะครับดังที่เพื่อนเห็นนะครับ ผลมันจะเป็นเรียวๆนะครับมันจะไม่เต็มนะครับ ส่วน2ต้นนี้นะครับปีแรกนะครับต้นนี้เป็นตัวเมียนะครับ ตัวเมีย เป็นต้นที่ผมตัดนะครับ ตัดเม็ดนะครับตัดเมล็ดที่เราไปเพาะชำนะครับต้นนี้หลังจากตัดนี่มันก็เป็นตัวเมียนะครับ ส่วนต้นนั้นนะครับต้นนั้นไม่ตัดเป็นตัวผู้นะครับเป็นตัวผู้ นะครับ นี่นะครับ ต้นนี้นะครับต้นนี้ ผมก็ไม่ได้ตัดนะครับ ไม่ตัด ก็คือไม่ได้ตัดไอ้เมล็ดนะครับ มันเป็นตัวผู้ ต้นที่ตัด เป็นตัวเมียนะครับ ผมทำมาแล้วนะครับ อันนี้ก็ เพื่อนๆก็ลองทำดูก็ได้นะครับ ผมอาจจะฟลุกก็ได้นะครับ แต่ก็ ทำต้นไหนมันได้ต้นนั้นนะครับ ตัดต้นไหนเป็นตัวเมียต้นนั้นนะครับนี่ครับลองดูแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นเคสศึกษานะครับศึกษา ว่าเราจะปลูกอินทผลัม ที่เพาะจากเมล็ดแล้วมันได้ตัวเมีย เราจะทำยังไงนะครับ ส่วนตัวผู้เราทำยังไง ตัวผู้ก็คือไม่ตัดตัวเมียก็คือตัดนะครับ ลองดูนะครับ เผื่อจะเป็นข้อมูลนะครับให้กับเพื่อนๆที่กำลังจะปลูกอินทผลัมที่เพาะจากเมล็ดนะครับ ต้นนี้ เป็นต้นที่กลายดีนะครับกลายดี ปีที่แล้วนะครับรสชาติดีนะครับรสชาติ ติดฝาดนิดนึงนะครับส่วนมากจะหวาน ปีนี้ไม่ติดนะครับปีนี้ไม่ติด อาจจะเป็นที่อากาศมัน แห้งหรือยังไงก็ไม่รู้นะครับนี่ครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ปลูกไว้ประดับสวนนะครับ คลิปนี้คนเกษตรมือใหม่ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามแล้วก็รับชมคลิปนี้ครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับผม